แก่แล้วต้องเป็นภาระจริงเหรอ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจความแก่ในมุมมองใหม่กันค่ะ เคยได้ยินไหมคะ คนแก่บางคนอาจจะมีการบ่นว่า เฮ้อ แก่แล้วนี่มันเศร้าจริงๆนะ อันนี้เป็นกับทุกคนไหมคะ หรือว่าเป็นกับเฉพาะบางคนที่เขายังไม่รู้เคล็ดลับ ว่าเราจะสามารถมีความสุขในวัยชราได้ หรือมันเป็นเพียงภาพจำที่สังคมทำให้เราเชื่อกันคะ ทุกๆคนเนี่ยต้องแก่ขึ้นในทุกๆวันแหละค่ะ เมื่อพูดถึงความแก่หลายคนก็จะเศร้าจะกลัว และก็อยากจะปฏิเสธมัน ปฏิเสธเรื่องของความแก่ ปฏิเสธผมที่งอก ปฏิเสธผิวหนังที่เหี่ยวย่น แต่อย่างไรก็ตามเมื่อถึงวันหนึ่งเราก็ต้องแก่ตัวลงแหละค่ะ เราจะใช้ชีวิตยังไงให้เรามีความสุข ถ้าคุณเคยคิดว่าแก่แล้วไม่มีค่า หรือแก่แล้วต้องพึ่งพาคนอื่นเสมอ คลิปนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ รับรองเลยว่าหลังจากดูจบ คุณน่ะจะอยากแก่แบบมีสไตล์ค่ะ เคยรู้สึกไหมคะว่าพอแก่ลงแล้วทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อก่อนเราเคยแข็งแรงวิ่งได้ทั้งวันเลย ทำอะไรก็รวดเร็ว แต่ตอนนี้แค่เดินขึ้นบันไดก็ยังต้องพักหายใจรอบสองรอบเลย เราเคยเป็นคนที่ลูกหลานต้องการ แต่วันนี้พวกเขาโตขึ้นแล้ว มันก็เป็นธรรมดาที่เขาจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง เราจึงรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าไม่มีใครต้องการเราอีกต่อไป ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราลองคิดดูดีๆอีกสักทีหนึ่ง เรามาถึงจุดนี้ได้ ก็เพราะว่าเราผ่านอะไรมาเยอะต่อเยอะแล้ว เราอะคือผู้รอดชีวิตของยุคสมัยเลย ผ่านมาทุกความเปลี่ยนแปลง ผ่านมาทุกความล้มเหลว แต่เราก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ บางคนก็อาจจะอิจฉาคนหนุ่มสาว ว่าเขายังมีอายุน้อยวิ่งตามความฝันได้อย่างเหลือเฟือ แต่เราอะอยากจะย้อนเวลากลับไปก็ย้อนไม่ได้ อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็ทำไม่ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ทำไมเราต้องย้อนเวลาล่ะคะ เพราะแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่เรามีในวันนี้ มันก็คือประสบการณ์ที่พวกเขายังไม่มี หนุ่มสาวอาจจะมีแรง แต่พวกเขาอาจจะยังไม่เข้าใจชีวิตเท่าที่เรารู้ พวกเขาอาจจะยังไม่เข้าใจ อะไรคือสิ่งที่ควรทำ อะไรเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การให้ความสำคัญจริงๆ แต่เราอะรู้นะคะ เรารู้ว่าสุขภาพสำคัญกว่าเงิน เรารู้ว่าความสัมพันธ์ของคนเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าสิ่งของใดๆ เรารู้ว่าการใช้ชีวิตแบบสงบเนี่ยมีความสำคัญ เพราะไม่ต้องไปวุ่นวายแข่งแย่งแข่งขันในที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ความแก่นี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ใช่ไหมคะ ทำไมเราถึงหวาดกลัวมันล่ะคะ เรากลัวร่างกายเสื่อมโทรม ผมที่งอก ผิวที่ย่น ข้อต่อก็เริ่มปวด แต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะคนแก่ถึงจะเป็นนะคะ บางคนเนี่ยสามสิบก็มีผมงอกแล้ว บางคน สามสิบ ก็ปวดข้อเข่าแล้ว ร้องไห้กับหมอนมาแล้ว ไม่ได้จำเป็นต้องคนแก่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ เราอาจจะกลัวเป็นภาระให้กับลูกหลานได้ เราชอบคิดว่าเราไม่มีค่า แล้วก็กลัวความเหงา กลัวการหมดโอกาสในชีวิต อยากทำอะไรคงทำไม่ได้ แต่รู้ไหมคะ ความแก่ไม่ได้แปลว่าชีวิตต้องจบลง มันอาจเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต ถ้าเรารู้จักเตรียมตัวให้ดีค่ะ ผักจะขอเล่าเรื่องราวของลุงสมบูรณ์นะคะ ลุงสมบูรณ์เนี่ยมีชีวิตหลังเกษียณอย่างไรนะคะ ตื่นเช้ามาในชีวิตที่หลังเกษียณมานานแสนนาน เขาอ่ะก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อย ถอนหายใจแรง จากที่เคยเป็นหัวหน้าครอบครัว ทำงานหนักเพื่อให้ลูกหลานมีชีวิตที่ดี พอภรรยาจากไป ลูกๆมีครอบครัวของตัวเอง ชีวิตเขาอ่ะก็ดูเปล่าเปลี่ยวค่ะ แต่ละวันแต่ละวันก็เหมือนจะหมดไปอย่างเชื่องช้า ตื่นเช้า เดินไปตลาด กินข้าวคนเดียว นั่งดูโทรทัศน์จนหลับไป ไม่มีใครให้พูดคุยด้วย ไม่มีใครให้ถามไถ่ บางครั้งลุงก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแก่ไร้ค่า รอวันที่จะจากไป เขารู้สึกว่าชีวิตเขาไม่มีความหมายนะคะ จนวันหนึ่งลุงสมบูรณ์แกก็มาปรึกษากับผักค่ะ ผักก็ได้ถามลุงสมบูรณ์ไปว่าลุงสมบูรณ์ตอนหนุ่มๆเนี่ยลุงฝันว่าแก่ตัวไปเนี่ยลุงจะใช้ชีวิตยังไงเหรอคะ ลุงแกก็ตอบว่าเออตอนหนุ่มๆเราก็อยากพักผ่อนอยากอ่านหนังสืออยากใช้เวลาทำในสิ่งที่เราชอบเพราะเราว่างแล้ว ผักก็ถามกลับไปว่าแล้วทำไมตอนนี้ลุงไม่ทำล่ะคะ ลุงแกเหมือนคิดขึ้นได้นะคะแกก็ตอบว่าเออ ก็ไม่ได้ทำเพราะว่ามัวแต่คิดว่าชีวิตเราไม่มีค่านะสิแล้วทำไมถึงไม่ทำล่ะคะ พอแกเอะฉุใจคิดเรื่องนี้ขึ้นมาได้วันรุ่งขึ้นลุงสมบูรณ์เริ่มเลยค่ะแกตัดสินใจทำบางอย่างที่ไม่ได้ทำมานานแกเดินไปร้านกาแฟที่เคยไปตอนหนุ่มๆค่ะลุงสั่งร้านกาแฟที่เป็นร้านเดิมคนขายก็ยังเป็นคนเดิมค่ะพูดคุยกันอย่างสนิทสนมสั่งกาแฟดำแบบเดิมๆมาจิบกาแฟดำแต่เดิมลุงสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยแต่ตอนเนี้ยแกขอน้ำตาลสามซองเลยค่ะแกบอกว่ากาแฟมันก็ขมเหมือนกับชีวิตแหละค่ะไม่อยากขมก็ต้องเติมน้ำตาลเติมความหวานเข้าไป หลังจากนั้นแกก็ไปร้านหนังสือ หยิบหนังสือเล่มโปรดขึ้นมา พลิกหนังสือดู เห็นว่าเฮ้ย เราเคยอ่านจนถึงหน้านี้ แต่ทำไมเราอ่านไม่จบ เราเลิกอ่านไปนานแล้ว เราควรจะอ่านต่อไป อ่า ได้หนังสือใหม่มาอีกหนึ่งเล่มแล้ว นั่งอ่านหนังสือไปพลาง ฟังเพลงเก่าๆไปพลาง ปล่อยให้ความทรงจำย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่มีความสุขค่ะ เย็นๆแล้วคะ หลังจากที่เล่นกับแมวแล้ว แกก็ไปเดินเล่นยามเย็น ดูท้องฟ้า ท้องฟ้ามันก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะ แต่เราอะไม่ค่อยได้เงยหน้ามองท้องฟ้าเลย มันก็แค่นั้นเอง ในที่สุดลุงแกก็ตระหนักได้แล้วนะคะว่าจริงๆชีวิตเราเนี่ยไม่ได้หมดคุณค่าเลย เพียงแต่เราลืมไปค่ะ ลืมไปว่าอะไรทำให้เรามีความสุขก็เท่านั้นเอง หลังจากวันนั้นลุงสมบูรณ์ก็เปลี่ยนไปค่ะ ตื่นขึ้นมาทุกเช้าโดยการรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณที่เรายังมีเวลาอยู่ บางวันก็โทรหาเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้คุยมานานค่ะ การสนทนาอย่างอบอุ่น มันจะทำให้เกิดความสุขและเกิดพลังบวกมากเลยนะ ไม่ใช่ว่าโทรไปแค่บ่นว่า เฮ้อ แก่แล้วเว้ย อย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ ลุงสมบูรณ์แกมีมุกนะคะ แกโทรไป อ้าว สมบัติ แกยังมีชีวิตอยู่เหรอวะ ฉันนึกว่าแกกลายเป็นบรรพบุรุษไปแล้ว อ้าว เพื่อนคุณสมบัติก็ตอบกลับมาไอ้แกฉันก็อยากจะถามแกอย่างนั้นเหมือนกันแหละ เห็นไหม การพูดคุยมันก็เป็นการพูดคุยที่มีความสุขสนุกสนานได้ค่ะ บางวันแกก็ซื้อดอกกุหลาบให้ตัวเองด้วยนะคะ เนื่องจากภรรยาแกไม่อยู่แล้ว ถ้าอยู่คงจะซื้อให้ ภรรยาได้ถือดอกไม้ถ่ายรูปเก๋ๆ ลง เฟซบุ๊ก ลงไลน์ ทำโปรไฟล์สวยไปอีกแบบ ภรรยาไม่อยู่แล้วไม่เป็นไร ซื้อให้ตัวเองก็ได้ การที่ทำให้ตัวเองมีความสุข อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะ และบ่อยๆครั้งที่แกนั่งรถไฟฟ้าไปเรียนรู้หลักสูตรต่างๆ ตามที่แกได้สมัครเรียนเอาไว้ แกไปบ่อยมากเลยนะคะ แกบอกว่าการที่ได้ไปเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ได้พบปะเพื่อนใหม่ๆ ได้พบอาจารย์ใหม่ๆ แกจะพกสมุดโน้ตไปด้วย แล้วก็เขียนทุกวันว่าวันนี้แกได้เรียนอะไรไปบ้างค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลุงสมบูรณ์แกเริ่มเขียนบันทึกประสบการณ์ชีวิตของตัวเองค่ะ เพราะว่าแกบอกว่าเรื่องของเราอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้ โอ้ หนุ่มๆสาวๆฟังให้ดีนะคะ อันนี้ไม่ใช่แค่บันทึกธรรมดา แต่ว่าเป็นมหากาพย์ชีวิตของลุงเลย นี่แหละคือสิ่งที่ลุงสมบูรณ์เขาทำและเขาเล่าให้ผักฟังนะคะ ทุกวันนี้ลุงสมบูรณ์ยังยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจก ก่อนที่จะเดินออกจากบ้านนั่งรถไฟฟ้าไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันค่ะ เราได้อะไรจากลุงสมบูรณ์บ้างคะ คิดดูให้ดีสิคะ ถ้าเราไม่ติดต่อใครเลย เราจะเฉาขนาดไหน เราอุตส่าห์มีโทรศัพท์ เราอุตส่าห์มีชั่วโมงในการโทร เราก็โทรหาเพื่อนฝูงญาติมิตรเราสิคะ เราไม่เหงา เพื่อนเราก็ไม่เหงาเช่นเดียวกัน การเขียนก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่เขียนชีวิตเราเนี่ยจะกลายเป็นหนังดีที่ไม่มีคนดูค่ะ แต่ถ้าเราเขียนมันจะกลายเป็นตำนานที่เราส่งต่อให้กับลูกหลานได้ หนังสือประวัติศาสตร์ก็ยังมีพระเจ้าแผ่นดินเป็นตัวหลัก ทำไมชีวิตของเราจะเป็นประวัติศาสตร์ของครอบครัวเราไม่ได้ล่ะคะ ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มีมหาลัยไหนที่เขาจะสอน เพราะว่ามันเป็นวิชาชีวิต เราอะผ่านชีวิตนั้นมาจริงๆ เราอะเหมือนกับเป็นมหาลัยชีวิตของเรานะคะ เราเคยล้ม เคยเจ็บ เคยซน เคยโดนจับ โอ้ มีเรื่องเล่าเยอะเลยค่ะ แต่เราจะเริ่มต้นเขียนยังไงดีคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นนักเขียนนะคะ แค่เขียนตามแบบฉบับของเรา เล่าแบบของเราให้เพื่อนๆฟังก็พอค่ะ อาจจะเริ่มจากเรื่องเด็ดๆก่อนอย่างเช่น อะไรดีคะ ครั้งแรกที่มีแฟนเป็นอย่างไร ตื่นเต้นแค่ไหน มีแฟนแล้วโดนแม่ของฝ่ายหญิงจับได้ เป็นอย่างไรบ้าง เคยโดดเรียนกันบ้างไหม เวลาโดดเรียนแล้วเจอครูในห้างสรรพสินค้าเป็นยังไง ใส่อารมณ์เข้าไป เขียนเข้าไปให้มันเป็นเรื่องขำๆค่ะ อ้าว แล้วใครจะมาอ่าน ใครจะมาอ่านเรื่องของคนแก่ล่ะ อ่า อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ ลูกหลานเขาอาจจะอยากรู้ก็ได้ว่าปู่กับย่าเคยเป็นวัยรุ่นแบบไหน หรือใครที่กำลังท้อแท้ เขาอาจจะได้แรงบันดาลใจจากชีวิตของเราก็ได้ หรือแม้กระทั่งวันหนึ่ง ถ้าเราลืมเรื่องของเราไป เราก็ยังมีบันทึกให้เราไว้อ่านเองไงคะ เน้นเรื่องสนุกสนุก เรื่องที่มันสุดๆของเรานะคะ เรื่องเศร้าๆเนี่ยให้ทิ้งไปก่อนเถอะค่ะ เราเก็บแต่สิ่งที่ดีๆให้มันติดตัวเรา ติดตัวเราตลอดไปค่ะ เพราะความสุขเนี่ยเกิดขึ้นขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา บางคนอาจจะคิดว่าฉันไม่มีแรงเลย ทำให้ฉันไม่มีแรงบันดาลใจ ฉันไม่มีความสุข ชีวิตมันช่างเศร้า แต่อีกมุมมองหนึ่งกับอีกคนหนึ่ง เขาอาจจะคิดว่าฉันยังหายใจอยู่ ดังนั้นเนี่ยฉันมีความทรงจำที่ดี มีประวัติศาสตร์ที่ดี ฉันน่ะเอาประวัติของฉันเป็นกำลังใจให้ผู้อื่นได้ อันนี้แหละคือความสุขอย่างหนึ่งแล้ว การที่เราใช้เวลากับตัวเองเนี่ยจะช่วยให้เข้าใจสิ่งต่างๆได้นะคะ เมื่อเรามีเวลาทบทวนตัวเอง เราจะเห็นว่าความสุขเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับสิ่งที่เราขาด แต่ขึ้นกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว และมุมมองที่เรามองสิ่งนั้นๆ แก่แล้วไม่ใช่จุดจบของชีวิตนะคะ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงต่างหากล่ะ เราอาจจะไม่ใช้แรงงานอีกต่อไป แต่เราเป็นคลังปัญญาที่มีค่าที่สุดค่ะ เราอาจจะหาเงินไม่ได้แบบเมื่อก่อนแล้ว แต่เราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับลูกหลานได้ เราอาจจะเดินช้าลง แต่เราเนี่ยเดินแบบผ่านประสบการณ์ โดยที่ไม่มีใครเคยเจอมาก่อน เราอ่ะอาจจะไม่ใช่เสาหลักของครอบครัวเรา แต่เรายังเป็นร่มเงา เป็นความสงบ เรายังเป็นที่ปรึกษาให้กับเขาได้นะคะ บางคนน่ะมีเวลาเหลือเฟือ แต่เขากลับรู้สึกว่างเปล่า แต่บางคนกลับเลือกมองชีวิตอย่างลึกซึ้ง แล้วก็พบว่าชีวิตในวัยชราในทุกๆวันเนี่ยมีค่ามากกว่าที่เคย เพราะอะไรคะ เพราะเราไม่ต้องวิ่งตามอะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะเราไม่ต้องเร่งรีบอีกต่อไป เราไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นแล้ว ถึงเวลาที่เราจะอยู่กับปัจจุบันของเรา และเราก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ เมื่อเราหยุดกังวลว่าโลกจะมองเราอย่างไร เราจะเริ่มมองเห็นว่าโลกนี้สวยงาม แม้ในวันที่เราเดินช้าลงช้าลงค่ะ และคุณล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับความแก่ความชราคะ คอมเมนต์บอกผักมาสักหน่อยนะคะ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองเห็นมุมมองใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ